ถ้าถามว่า100กิโลมันไกลไหม ใครบางคนเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ไกลขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แล้วถ้าถามกลับไปว่า100กิโลมันไกลไหมถ้าเราปั่นจักรยานไป เอ๊ะ นี่เป็นสิ่งแรกที่ผมคิดขึ้นในหัวตอนที่ไอ้เพื่อนคนนี้มันถามผมในครั้งแรก แล้วผมจะทำไงเหรอก็แน่นอนก็จัดไปครับ เราเริ่มจากการวางแผนตั้งแต่อุปกรณ์ไปจนถึงเส้นทางการเดินทางโดยเราจะซ้อมปั่นหลังจากแต่งจักรยานเสร็จแล้ว แล้วเราจะไปซ้อมปั่นกันที่ สะพานแดง มีการเปลี่ยนแผนนิดนึงเดี๋ยวเราจะไม่ไปสะพานแดงแล้ว <laughs> นั่นแหละ โดยเราเริ่มซ้อมตั้งแต่6 โมงเช้าแต่ว่าขอกระซิบอีกนิดนึงคือโดยปกติอ่ะผมไม่ได้เป็นคนปั่นจักรยานแนวนี้อยู่แล้วก็นี่ครั้งแรกนะครับ <coughs> โอเคเราเริ่มปั่นไปเรื่อยๆและทุกอย่างก็ราบรื่นดี และแล้วอาการก็เริ่มออกไม่ว่าจะปวดตูดปวดหลังหรือปวดขา ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจะนำไปปรับใช้ในการแก้ไขในการปั่นครั้งต่อไป แต่เอาจริงๆอ่ะปวดเหมือนเดิม <laughs> อย่างไรก็ตามนี่ไงเราถึงแล้ว ที่นี่คือวัดสาขาสวยนะแถมอยู่แถวบ้านด้วย จากนั้นไม่นานเมื่อลางานเรียบร้อยก็ถึงเวลาที่รอคอย ก่อนอื่นเลยเราก็ได้นัดประกอบชิ้นส่วนที่เราสั่งเพิ่มมาจากในเน็ต โดยนัดเพื่อนๆมารวมตัวกัน ต่างคนต่างก็ตั้งใจทำแล้วก็พูดกันอย่างสุภาพ เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูทำบ้างอ่ะมึงอะ เมื่อสิ่งสำคัญที่สุดในการเดินทางสำเร็จไปแล้วหนึ่งการนอนก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน แต่
ล้อหมุนกี่โมงนะ
อันนี้กี่โมง
จะ5 ทุ่ม
จะ5 ทุ่ม
แล้วเรามาทำอะไรแล้วเราทำอะไร
ดูหน้ากูด้วย
แล้วเราทำอะไร
เราหันไปดูด้วย แล้วดูคนชวนนั่งอยู่ไหน
เตรียม
พรุ่งนี้ปั่นจักรยานเรียกเพื่อน
เตรียมตัวขี้แตก
เขาเรียกว่าอะไรนะเรียกเพื่อนมาให้กำลังใจ สุดท้ายมาจบที่นี่นี่
ออกจากบ้านกี่โมง
ตี 3
ไม่เป็นไร นอนไป 2-3 ชั่วโมงก็โอเคแหละมาตื่นมาพร้อมออกเดินทางตามเวลาที่เราวางแผนกันอย่างยาวนานเราจะออกตี 3 ชาร์จ เอา power bank ชาร์จแม่งตรงนี้ไหม
กี่โมงแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวห้า
เปิดดิเปิดเวลาดูดิ
ทำไมถึงช้า
ยังหลังเรือหา ครับเดี๋ยวเรารีบกิน แซนด์วิช
เติมพลังงาน แล้วเราก็ ลุยกันครับ
โอเคไม่เป็นไร การเดินทางย่อมมีอุปสรรคมากมาย โดยเราจะแบ่งการเดินทางเป็นทั้งหมด 5 checkpoint โดย checkpoint ละ 20 กิโล และเราออกตัวกันเพื่อจะให้ถึงเร็วที่สุดก่อนเที่ยง เพราะว่าอากาศมันจะร้อนมาก และในช่วงเวลา 1-2 checkpoint เราทำได้ดีมาก อุปสรรคเราไม่ค่อยมี ถ้าไม่นับเข็นรถขึ้นสะพานนะ เพื่อนแม่งปวดขี้ด้วย ก็ไม่เป็นไร ในการเดินทาง 3-4 checkpoint ก็เป็นไปอย่างดี และเราก็ได้พักกัน
ตอนนี้เรียกได้ว่า checkpoint 3ก็ พูดได้เต็มปากเพราะว่าเป็นงานพัก
ฮะ
กินข้าว
checkpoint 3แล้วไอ้เหี้ยบวกลบหน่อยเถอะอีกแค่ โล2 โลก็ครบ60 กิโลแล้ว checkpoint 3แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ตุ๊กติ๊กตุ๊กตาอาหารป่า ก็ใครผ่านแถวนี้ก็มากินได้นะทางบ้านแพ้วสมุทรสาคร ใครผ่านเนี่ยวัดอะไรวัดเจ็ดริ้วอ่ะมันอยู่เรียบๆเมืองบ้านแพ้วเลย วิทยาลัยอาชีพบ้านแพ้วเนี่ยอยู่ตรงข้ามเลย ก็แวะมากินได้
และสิ่งที่พวกผมกังวลมากที่สุดก็ได้เกิดขึ้น แดดออก โอ้ย เพราะมันใกล้เที่ยงแล้ว และหลังจากนี้คือความทรมานอย่างแท้จริง เพราะด้วยแดดที่ร้อน ความรู้สึกเหมือนจะเป็นลมตลอดเวลา ทั้งอบ ทั้งร้อน โอ้โห ปวดหลัง โอ้ย ไหนจะโดนหมาไล่อีก โอ้โห ไม่ไหวแล้ว เหลืออีกแค่2 checkpoint สุดท้ายก็ใกล้จะถึงแล้ว และสิ่งที่ผมกังวล และมันได้เกิดขึ้นกับเพื่อนผมไปแล้ว มันก็เริ่มออกฤทธิ์ แม่งปวด ผมพยายามอดกลั้นสุดหัวใจ จนปั่นไปถึงที่วัด หลังจากผมปลดทุกข์เรียบร้อย เราก็ได้มานั่งพัก และเมื่อกำลังใจมา ใจพร้อม กายพร้อม ก็ลุยต่อดีครับ ถ้าจะพูดถึงการเดินทางในครั้งนี้ ก็คงพูดได้เต็มปากว่ามันเหนื่อยมากๆ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราได้รับรู้เลยว่า การที่เราจะได้ถึงเป้าหมายที่เราต้องการ เราต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย มันก็เป็นแรงผลักดันให้เราต้องเดินหน้าต่อไป สายลมที่พัดมาเพื่อบรรเทาความร้อนและความเหนื่อยล้า หรือแม้กระทั่งวิวต่างๆที่เราได้ขับผ่าน มันเห็นทุกๆอย่างช้าลง และเราก็ได้ทำความรู้จักกับมันมากยิ่งขึ้นอีกด้วย การใช้ชีวิตของคนแถวนั้น สภาพแวดล้อมต่างๆ ทุกอย่างล้วนฮิวใจ และจะขาดไม่ได้เลย เพื่อนของผมที่เป็นเพื่อนรัก เพื่อนทุกข์ และเพื่อนสุข กูขอบใจมึงจริงๆว่ะ ที่ชวนกูมาทำอะไรแบบนี้ และเราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อย ตัวหนักแบบหนักมากๆ ที่จริงแม่งหนักตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าเหลืออีกแค่1กิโลอ่ะ เราสองคนต่างได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี นี่สถานที่ที่เรามาพักกัน หลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกันอาบน้ำครับ แล้วก็เนี่ยมาสั่งข้าวกัน ในขณะที่ผมกำลังตั้งกล้องถ่าย ก็ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น
เฮ้ย มันมีคนมาว่ะ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรากำลังไปไหนกัน
เรากำลังจะไป ที่ไหนครับ
<laughs> ถามทำไมกูเป็นคนถามมึง
อ้าว เอ้าก็แบบส่งต่อไง
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังจะไปเซอร์ไพรส์น้องดิวกับน้องมนที่ราชบุรีนะฮะ ไม่รู้ว่าอันนี้มันจะอยู่ในคลิปมันหรือว่าในคลิปแยก
อืม อ่า
ก็คือตอนนี้สองคนนั้นกำลังปั่นจักรยานอย่าง แข่งขันเพื่อไปที่ราชบุรี
ตอนนี้น้องปูดแล้วครับ
<laughs> ไม่รู้ว่าถึงกันหรือยัง แต่ตอนนี้เราเพิ่งออกเดินทางจากที่สมุทรปราการ
ที่พักครับ ใช่
ตอน4 โมงกว่าดูว่าจะถึงนู่นกี่โมง แล้วก็จะมาดู react ว่าเพื่อนจะตื่นเต้นกับการที่เราไปมากน้อยแค่ไหน
ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปรับอีกคนหนึ่งก่อน
อ๋อใช่เราต้องไปรับ
เป็น secret
<laughs> เป็น secret อ่ะ
รอดูนะครับว่าเป็นใคร
เนี่ยเรามาอยู่ข้างล่างกันแล้ว เราดูไอ้หนุ่มนี่
นอนแล้วเปล่า
มันนอนอยู่หรือเปล่าวะ
เออมันคุย
เราให้พี่สืบเขาสืบมาแล้วพี่เขาบอกว่ามีสองคนนั่งอยู่
มีไอ้สองคนนี่ไงจักรยานเฮ้ยเราเจอจักรยาน
เออเราเห็นจักรยานมาแล้ว เจอจักรยานมาแล้วเห็นไหมเห็นจักรยานแล้วปะ
จอดไว้นี่ผมไม่ได้
ไหนเนาะ
เฮ้ย นั่ง
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่งจิบกันอยู่นั่งจิบกันอยู่เฮ้ย
ใช่ใช่
อ้อมไปเลย
ไม่ออกหรอเดินอย่างนี้เลย
เป็นที่ไหน
ดู react ที่เจอเรา สวัสดี
ทำอะไรกันครับ
ทำอะไรกันน่ะ
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย กูว่าแล้วไอ้
ไม่ถามสถานที่
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ กินข้าว
เชียเป็นไง ผ่านมา
ที่จริงก็มีแอบคิดในใจนะว่าจะต้องมา แต่นั่นแหละทริปนี้กลายเป็นทริปที่มีความสุขมากๆ เพราะไหนจะพิชิตใจตัวเองได้ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆมาร่วมเฉลิมฉลองด้วยกันอีก ความเหนื่อยหน่ายทั้งหมดก็หายไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และในคืนนั้นพวกเราก็ได้ไปเที่ยวกันต่อ จนถึงวันกลับเลย และนี่คือสิ่งที่เราพบเจอกันในคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยกันนะครับ หากชอบคลิปแบบนี้ ก็ขอให้ทุกท่านกดไลค์ให้พวกผมหน่อย กดแชร์ กดซับให้พวกผมด้วยนะครับ แล้วมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ พวกผมรออ่านกันอยู่ และคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ